ตามปกติทุกปีนะครับไทยเราจะพบการแพร่ระบาดของไข้หวัดใหญ่ช่วงกลางปีครับวันนี้ก็เลยมีคำแนะนำมาจากคุณหมอผู้เชี่ยวชาญฉีดวัคซีนให้ครบคุณผู้ชมฮะทั้งวัคซีนโควิด
ค่ะ
สิบเก้า แล้วก็วัคซีนไข้หวัดใหญ่ด้วยนะครับ วันนี้มีการสัมมนาวงหนึ่งน่าสนใจมากครับทางรองศาสตราจารย์พิเศษนายแพทย์ทวีโชติพิทยสุนนท์ประธานมูลนิธิส่งเสริมการศึกษาไข้หวัดใหญ่ท่านบอกว่าโรคไข้หวัดใหญ่เป็นโรคที่สามารถติดเชื้อได้ทุกฤดูกาลตลอดทั้งปีถึงแม้ตัวเลขผู้ป่วยยังไม่มากแต่แพทย์มีความกังวลว่าในเดือนพฤษภาคมที่จะเข้าสู่การแพร่ระบาดของโรคสภาพอากาศจะเย็นและชื้นทำให้เชื้อไวรัสต่างๆซึ่งรวมถึงโควิด สิบเก้า แพร่กระจายได้มากขึ้นและมีชีวิตอยู่ได้นานขึ้นครับ จะส่งผลให้มีจำนวนผู้ป่วยไข้หวัดใหญ่ที่นอนโรงพยาบาลเพิ่มมากขึ้นตามไปด้วย ขณะที่จำนวนผู้ป่วยโควิดยังคงรักษาตัวในโรงพยาบาลก็มีแนวโน้มสูงอยู่ ข้อมูลจากกรมควบคุมโรคช่วงวันที่หนึ่งมกราคมห้าหนึ่งถึงยี่สิบสามกุมภาพันธ์หกห้าพบผู้ป่วยไข้หวัดใหญ่หกร้อยหกสิบคน ส่วนใหญ่ยังคงพบในกลุ่มเด็กเล็กอายุ ศูนย์ถึงสี่ ปีมากที่สุด และจากสถิติที่ผ่านมาครับเด็กมีโอกาสติดเชื้อไข้หวัดใหญ่มากกว่าผู้ใหญ่ได้ถึงสี่เท่าเนื่องจากมีภูมิคุ้มกันที่ต่ำส่วนในกลุ่มเด็กทารกมีความเสี่ยงที่จะเกิดโรคแทรกซ้อนจากไข้หวัดใหญ่ได้มากกว่าการติดเชื้อโควิด สิบเก้า รวมถึงกลุ่มสตรีมีครรภ์หากเป็นไข้หวัดใหญ่มีโอกาสที่จะนอนในโรงพยาบาลมากกว่าหญิงตั้งครรภ์ปกติถึงสี่เท่าครับ และหากมีอาการรุนแรงจะส่งผลกระทบต่อการตั้งครรภ์ด้วยนะครับ ดังนั้นคุณหมอจึงแนะนำให้ประชาชนทุกคนควรเข้ารับบริการฉีดวัคซีนไข้หวัดใหญ่และวัคซีนโควิด สิบเก้า เพื่อเพิ่มประสิทธิภาพในการป้องกันโรคลดความรุนแรงของการติดเชื้อร่วมฟังเสียงคุณหมอทวีครับ
เชื้อโควิดกับเชื้อไข้หวัดใหญ่เนี่ยมันมาอยู่ในคนเดียวกันในขณะเดียวกันเนี่ย เราก็จะเห็นชัดเจนเลยนะว่า มันก่อความรุนแรงได้มากขึ้น โดยเฉพาะอย่างยิ่งคนที่อยู่ในกลุ่มที่เราเรียกหกศูนย์แปด อ๋อเวลาสองโรคอยู่ด้วยกันเนี่ยสองเชื้ออยู่ด้วยกันเนี่ยอัตราการป่วยที่ที่รุนแรงขึ้นอยู่กับ ภาวะของของโรคประจำตัวที่เขาเป็นอยู่นะฮะถ้าเผื่อว่าเขาเป็นภูมิคุ้มกันต่ำมากๆเนี่ยนะฮะก็โอกาสโรคเดียวก็จะแย่อยู่แล้วนะแต่ถ้าเผื่อว่า เขาอยู่ในกลุ่มที่ ที่มีความเสี่ยงต่อการ การการเสียชีวิตไม่ได้ฉีดวัคซีนด้วยอันนี้สูงแน่นอน
เลงในรายละเอียดต่อนะครับ คุณหมอทวีบอกว่าปัจจุบันมีวัคซีนป้องกันไข้หวัดใหญ่ทั้งสามสายพันธุ์และสี่สายพันธุ์ซึ่งได้ผลที่ดีทั้งสองชนิดแต่อยากแนะนำให้ประชาชนเข้ารับการฉีดวัคซีนป้องกันโรคไข้หวัดใหญ่ชนิดสี่สายพันธุ์ครับ ซึ่งจะครอบคลุมเชื้อไข้หวัดใหญ่ได้กว้างกว่า โดยวัคซีนจะมีการเปลี่ยนชนิดสายพันธุ์ย่อยไปทุกปีตามที่องค์การอนามัยโลกคาดการณ์ว่าจะระบาดในปีนั้น จึงจำเป็นจะต้องฉีดวัคซีนเป็นประจำทุกปีเพื่อกระตุ้นภูมิคุ้มกันครับ ซึ่งสามารถไปรับการฉีดได้ตามคลินิกเอกชนหรือโรงพยาบาลเอกชนทั่วประเทศ ขณะที่วัคซีนไข้หวัดใหญ่ชนิดสามสายพันธุ์ของรัฐบาลจะเริ่มให้บริการฉีดฟรีได้ที่หน่วยบริการสาธารณสุขหรือโรงพยาบาลในระบบบัตรทองประมาณเดือนพฤษภาคมหกห้าเป็นต้นไปนะครับ
หลัง